นี่ครับ ตัวที่สองนะตีเข้าไปตรงนู้น กล้องก็เปิดตั้งนานเปิดไม่ติด ได้วัดปลาก่อนหน่อยเปิดติด ไซส์เล็กอยู่ เป็นเบ็ดเท็กซัส อ่ะเดี๋ยวแบ่งไป เดี๋ยวดูก่อน สวัสดีครับ นานาสายตกทุกท่านก็อยู่กับผมนะครับ BEER FISHING RELAX นะครับผม ก็มาเป็นหมาย ข้างทางนะ เคยมาแล้วประมาณวันที่ฝนตกอ่ะ ถ้าดูคลิปนี้รู้นะว่าฝนตกวันไหนอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายเลยครับ เปียก มีปลากัดอยู่ 2-3 ตัว กัดแบบกัดระแวงครับ ก็วันนี้ก็จะมาเป็นเดินหนอนนะเท็กซัสลิก ก็จะมาดูกันว่า จะโดนตัวหรือเปล่า เพราะวันนั้นก็พอมีกัดนะครับ พอมีกัด ก็มา เดี๋ยวไปหาตัวกันเลยดีกว่า ไปเจอกันครับ ก็ชุดเดินหนอนวันนี้นะ ก็จะเล่นพอตึงๆมือนะ เพิ่งได้มาใหม่เลยครับ Exceler Daiwa Exceler นะครับคัน แล้วก็ลอก Daiwa Alpha SV นะครับผม ตัวนี้ก็ Modify Body อะไรไปแล้ว แล้วก็สาย Duraking นะครับ ตัวนี้เป็น Warrior P1 ช็อคหน้า Duraking iLLUSiON 20 ปอนด์ ตะกั่ว3 กรัมนะครับ มาวันนี้ไม่ได้ล็อกนะ อยากแบบให้มัน วิ่งได้อะเพราะว่าปลาค่อนข้างจะระแวง ใส่อะไรแบบกระตุกปากนิดหน่อยนะโหแม่งไปเลย ก็เหยื่ออีซิลตาหวาน มาวันนั้นตรงเนี้ยมีไล่กัดผม ก็เริ่มเลยแล้วกัน น้ำขึ้นนะครับเนี่ย ทีแรกเป็นคันดิน เป็นช่องโหว่มีคันดินช่องโหว่หน่อยๆ อ๋อเบรกเบิกไม่ปรับ แถวนี้ปลาช่อนเขี้ยวครับ นักล่าเยอะ ยิงช็อตแทงมีครบ ขายนะครับผม <coughs> ในบ่อเลี้ยงอ่ะ กลิ่นลึบ มันน็อกน้ำหรือไงเนี่ยมันตายเพียบเลย กลิ่นลึบเลยครับนอน เนี่ยเมื่อกี้เจอนักตกปลานะโอ้โหเดินเข้าไปได้ก็น่าเดินนะ กลัวงูยิบเหม็ง น้ำมันขุ่นๆ ไอเหลี่ยมข้างสังกะสีเนี่ยผมว่าแม่งน่ากัดที่เป็นถ้ามีตัวนะ หมายเสี่ยงตายอีกแล้ว ชายตลิ่งเนี่ย ต้องมีตัวนอนบ้างแหละผมว่านะ แล้วก็ ที่ว่าเสี่ยงตายคือดูดิ ถ้ามันกัดมันจะวิ่งไปไหน ต้องมาลุ้นเอา ส่งนานไม่ได้นั่นไงมีตัวจริงๆ ผมต้องซ่อนเบ็ดดีๆแล้ว แบบนี้ไม่น่าพอ ขนาดเก็บดีนะครับ ว่าตะของ้างแน่เลยเนี่ย ง้างง่ายเหลือเกินดีคอย แต่คมเรื่องความคมนี่ยอมรับเลย เนี่ยนะกว่าจะได้คลิปโอ้โห ต้องลุยนะครับ ไม่ลุยอดนะครับคลิปอะครับ บรรยากาศดี ไอ้ล่องสวนแถวนี้สวยฮะ น่าโดนเหรอ มีตัว
ติดตัวพี่อันเนี้ย
ชอบมีตัวหลบเหรอ อุ้ยเละเละ ไม่มีจริงๆเว้ย
เนี่ยผมวัดนี้เนี่ยขาดตัว แล้วก็ติดตัวหนึ่งเหลือ มันได้เงินจริงไหมพี่
ได้ แต่กว่าจะผ่าน กฎของมันนะที่มันจะให้ตังค์อ่ะโหยาก ต้องมีคนรู้จัก
ต้อง
นั่นไงกัดแล้ว โอ้โหตัวเท่าด้ามเบ็ด ได้จนได้นะ
ไอ้ใหญ่ไม่มาเลยวันนี้
ตาแตกไปดิ
เต็มตาเลย ได้
พันอะไรครับเนี่ย <coughs> เอาไหม
เอาเลย
จบ
พี่ตกพี่ไม่เอา
ไม่ค่อยเก็บ ทำไมใหญ่จริงนะไม่เก็บเลยอะ
เนี่ยถ้าพี่ตีดีๆนะต้องเข้าทุกวัน มีหวังไซส์ใหญ่อยู่พี่
ถ้าจะเก็บอะไซส์ครึ่งโลเก็บ นี่แม่งปลาเกลือ
ตากแดดมาพอ
นี่ครับกัดหนูยางเจอรี่นะ ตาแตกไปเลย เรียบร้อยหนึ่งแต้มถ่ายรูปกันครับเดี๋ยวให้น้องไป
ได้พี่ถ่ายรูปพี่
<laughs> นี่ครับ ตัวที่สองนะตีเข้าไปตรงนู้น กล้องก็เปิดตั้งนานเปิดไม่ติด ได้วัดปลาก่อนนะถึงเปิดติด ไซส์เล็กอีกแล้ว แล้วก็มีเสียงกัดอีกแล้ว เริ่มกัดแล้วเริ่มกัดแล้ว ก็ตัวนี้ตัวที่สองครับเดี๋ยวเตรียมให้น้องไว้ กัดมินๆเลย โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ก็วันนี้ปิดคลิปได้แล้วนะครับ ได้มา2หน่วยร้อนมากเลย ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะนี่ให้น้องเข้าไปครับ2ตัว พาไปดูพาไปดู2ตัวจริงๆนะ นี่ เป็นปลาที่อยู่ในป่าหญ้าอย่างเงี้ยเลยน้ำท่วมๆหน่อยๆนะน้ำมันตื้นแล้วครับ <coughs> ถ้าช่วงหน้าน้ำน่าจะกัดดี น่าจะมีตัวเยอะกว่านี้ เพราะถ้าตลิ่งฝั่งเนี้ยแห้งไปเลยครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ก็ขอตัวลากลับไปก่อนแล้วนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ เล่นหนอนยางบ้างปะ ตกหนอนยางบ้างปะ
ตกอะพี่
เดี๋ยวแบ่งไป
ต้องรีบไปไหนวะ รถจอดคนไม่อยู่ ของพี่มันใช้เป็นปลาจิกหรือ
เป็นเบ็ดเท็กซัสเลย
เดียว
ฮะเดี๋ยวแบ่งไป
พี่เข้ามาวันไหนวะ
ก็ เดี๋ยวดูก่อน มีที่เก็บไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามา
อ่ะ ไปลองเล่นดู ขอบคุณมากที่พาเข้าหมาย พารอดเลย ไม่งั้นไม่รอดเนี่ย
ปลา
<laughs> ปลากินหมดนะ
หาท้องออก
<laughs> ปลาท้องออกเลย โอเคครับ
ปลา
ไป กลับได้ ขอบคุณมาก